โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2536 โดยเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ โดยการจัดการศึกษาแบบสหศึกษา โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนในโครงการทับทิมสยาม 04 ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตลอดมา ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมความรู้และอาชีพแก่ราษฎรในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ได้รับพระราชทานนามโรงเรียนชื่อ โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ บริหารงานโดย นางสาวยุพเรศ พระไวย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางปณิดา แก้วหอม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนักเรียนจำนวน 173 คน ครูประจำการ 10 คน พนักงานราชการ 4 คน และลูกจ้างชั่วคราว 2 คน สถานการณ์ปัญหายาเสพติดในโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ ส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ยากจน และครอบครัวที่ผู้ปกครองยังเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและอบายมุข เช่น สุรา บุหรี่ ยาบ้า และการพนัน ประกอบกับโรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งให้โอกาสนักเรียนทุกคนได้เข้าเรียน ส่งผลให้นักเรียนบางส่วนมีพฤติกรรมเบี่ยงเบน เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา การติดเกม การทะเลาะวิวาท ฟุ้งเฟ้อ และอื่นๆ โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ให้การดูแล เฝ้าระวัง ตลอดจนป้องกันไม่ให้นักเรียนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ อย่างจริงจังและต่อเนื่อง จากสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในปัจจุบัน การสื่อสารเทคโนโลยีต่างๆ ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ซึ่งปรากฏให้เห็นปัญหามากมายในปัจจุบัน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และด้านอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด อันนำมาซึ่งปัญหาครอบครัวที่เกิดจากความทุกข์ ความวิตกกังวล ความเครียด มีการปรับตัวที่ไม่เหมาะสมหรืออื่นๆ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ตามความคาดหวังนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในสถานศึกษา ซึ่งมีครู อาจารย์ เป็นหลักสำคัญในการดำเนินพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้เติบโตงดงามและเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ดำเนินกิจกรรมตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว แต่ละห้องไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และมีห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 11 ห้อง อยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ 100 2. โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์จัดทำแผนผังโรงเรียนสีขาวประจำห้องเรียน 3. โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ออกคำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษา เยี่ยมบ้าน ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูเวรประจำวัน 4. โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์จัดกิจกรรมประชุมเครือข่ายผู้ปกครองชั้นเรียน เพื่อประสานความร่วมมือในการกำกับ ดูแลนักเรียนให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ลดช่องว่างในการส่งข้อมูล ข่าวสาร ระหว่างบ้านกับโรงเรียน ผลงานดีเด่น โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์มีผลงานดีเด่นทางด้านผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ซึ่งเป็นผลงานที่ทางโรงเรียนประสบความสำเร็จ และเป็นความภาคภูมิใจจากการทุ่มเทของท่านผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนในการร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยมีผลงานดังนี้ 1. ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีภาวะผู้นำและมีความสามารถในการบริหารจัดการรวมถึงสถานศึกษา มีการจัดองค์กร โครงสร้าง และการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ครบวงจรให้บรรลุเป้าหมายทางการศึกษา มีการจัดกิจกรรมและการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีหลักสูตรเหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่น มีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และสถานศึกษาส่งเสริมความสัมพันธ์ และความร่วมมือกับชุมชนในการพัฒนาการศึกษา 2. ด้านคณะครู ครูมีคุณวุฒิความรู้ความสามารถตรงกับงานที่รับผิดชอบ และมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ด้านนักเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมอันพึงประสงค์ ก่อให้เกิดคุณภาพและการพัฒนา อีกทั้งผู้เรียนยังมีสุขภาวะที่ดี ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ ผลจากการดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยสถานศึกษา รางวัลกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลอันดับที่ 4 ในการเข้าร่วมการแข่งขัน Robo Soccer RCJ Soccer Open รายการ RoboCup Asia Pacific 20 and 23 Recap 20 and 23 in Pyeongchang, South Korea ณ ประเทศเกาหลีใต้ รางวัลสถานศึกษา รางวัลเสมา ปปส. โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลเสมา ปปส. ประเภท ผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 รางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลระดับคุณภาพ A การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566